มีเคสหนึ่งนะคะมาด้วยอาการแสบตาไม่หายเป็นปีๆแล้ว แต่ว่าไม่เคยตรวจตาไปดูกันค่ะว่าตรวจแล้วหมอเจออะไร รูปนี้นะคะก็จะดูตาทั่วๆไปนะคะ ก็ดูจะดูกระจกตาแล้วก็แบบผิวตาทั่วๆไปนะกระจกตาก็ดูใสดีไม่ได้มีจุดอะไร ไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าตาตาอักเสบแดงเล็กน้อย อีกตาอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ได้แบบเออมีลักษณะที่ผิดปกติอะไร ทีนี้มาโฟกัสที่ขนตากันบ้างนะ เห็นว่าขนตาของคนไข้เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบเหมือนสะเก็ดไม่ค่อยสะอาดเลย คนไข้ก็ไม่ได้แบบแต่งหน้าหรือว่าทำอะไรที่ขนตามานะคะหมอก็เลยย้อมสีที่กระจกตาดูนะ ปรากฏว่าเฮ้ยสีที่กระจกตาเนี่ยระเหยไปเร็วมาก คนปกติเนี่ยต้องมากกว่า สิบห้า วินาทีถึงจะระเหย แต่ว่าในเคสนี้นะคะ ประมาณแบบไม่ถึง สิบ วินาทีก็ระเหยแล้ว แปลว่าน้ำตาเนี่ยระเหยเร็วจะทำให้มีอาการแสบตาตาแห้งได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็เห็นต่อมไขมันที่เป็นลักษณะมีการอุดตันนะก็เลยกดดูนะคะ กดดูที่ต่อมไขมันนะก็จะพบว่าเออต่อมไขมันเนี่ยมีลักษณะอุดตันจริงๆนะคะ เพราะว่ากดมาแทนที่จะเป็นน้ำเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเส้นนะคะ เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เวลาที่มีไขมันอุดตันแบบนี้นะคะ จะเป็นสาเหตุให้แสบตาไม่หายได้เลยนะ โดยทั่วไปนะคะก็เกิดจากการที่ไม่ได้ทำความสะอาดตาเลย แล้วก็ตามอายุที่มากขึ้นตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปความไม่สมดุลของฮอร์โมนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าใครมีอาการแสบตาแนะนำมาตรวจก่อนนะว่าเป็นโรคนี้ไหม เพราะว่าโรคนี้สามารถที่จะรักษาที่บ้านได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็คือได้แก่การประคบน้ำอุ่นนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีทุกวัน แล้วก็ทำความสะอาดเปลือกตาที่บ้าน ถ้าใครแสบตาไม่หายอย่าลืมมาตรวจกันนะคะ